ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องวันหวยลาวพัฒนาออก นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เหม่งและพี่น้องเด้อ เอาก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะมื้อวันจันทร์ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ แปดห้าหก ครับเลขล่างก็ออก สี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาการหลุดนะพี่น้อง ครับก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ อาจารย์ในมาบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้า เก้ากับบ่มาศูนย์กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาบ่ว่ากันพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อเตรียมพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งโลดพี่น้อง สองกับห้านะครับ สองกับห้าเน้นที่สองนะครับ ครับส่วนอาจารย์จับคู่พี่น้อง จับคู่ แปดสอง เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้านะครับ สี่หางพี่น้องบ่หลาย
พี่น้องเอ้ยบ่ตาอัดคลิปมีกระตากรถไก่
ครับ อืมของแท้เด้
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
แล้วพี่น้องเด้อ คลิปโปรแกรมต้องมีไก่ห้อง ของแท้พี่น้อง
พี่ก็บ่ฮ้อง
อืม คันยามโปรแกรมบ่อัดคลิปมันก็บ่ห้อง เพราะว่าอัดอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็มีเลขสามตัวเนาะพี่น้อง สอง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ครับก็มีเลขสี่ตัวน้ำพี่น้อง เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง แปดสองศูนย์หนึ่ง ครับนี่คือตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มมาเซเบิ้งครับอาจารย์ส่งมาให้ เห็นบ่ครับ หนึ่งสิบสามทับสองห้าหกเจ็ดนาะครับเนาะลาวพัฒนาเด่นสองรองห้า แปดสองเจ็ดสองศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า ครับส่วนเลขสามตัวกับศูนย์ สองศูนย์เก้าสองศูนย์หนึ่ง สามเจ็ดสอง เลขสี่ตัวกับเจ็ดสองศูนย์หนึ่งแปดสองศูนย์หนึ่งครับ ที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้ ตัวเด่นเนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนนะพี่น้อง ครับเอามือนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับห้าเน้นที่สองนะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง จับคู่ก็มีแปดสองเจ็ดสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเน้นแปดสอง เจ็ดสองนะพี่น้องเด้อ ครับส่วนเลขสามตัวก็ตามที่พ่อเตรียมระบายสีไว้นั่นนะตัวเด่นตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญนะพี่น้องเด้อ ตัวที่อาจารย์บ่เน้นเฮามักเฮาก็เอา ครับแล้วก็อย่าลืมมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มขอฝากช่องไว้นำแน่ ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel เนาะครับเนาะเป็นช่องใหม่ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม